เอิร์กเลือดกรุ๊ปบีปะทะเอิร์กก๊อปปี้โชว์
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ใส่อะไรสักครั้ง
เฮ้ย ที่มึงมาไล่ควายอย่างเรื่อยเนี่ย แขกภาษาบ้านเลยมึงร้องดังกว่านักร้องอีก
เอ้าก็ดูก็รู้ว่าลิปซิงค์เมื่อกี้
เออตลกเสียงกูแห้งอะทำไมล่ะ
นี่ ไอ้หงไปเถียงพี่แจ๊คเขา
ใช่หง
มึงเขาเป็นเจ้าของเพลงนะมึง
มันไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนได้กับกูเจ้าของเพลงเลือดอะไรเลือดกรุ๊ปกิ๊บ
เฮ้ย เลือดกรุ๊ปบี
กรุ๊ปบี
เฮ้ยตายแล้วนักร้องทำไมไม่ร้องสดวะมาร้องซิงทำไมวะ
งานมันเยอะเสียงมันแห้งก็เปิดซิงเพลงของเพลงแต่หลังๆก็ร้องต่อ
โอ้ยเสียตังค์มาดูมาซิงอ่ะใช่ป่ะ
ทีวีเลยทีวีสวยกว่านี้อีก
เออ
แต่งสายฝอนี่ไม่เหมือนเลย
เออกูเนี่ยสายฝอมึงอะสายฝาฝาโอ่งด้วยมึงอะ
กลิปซิงหรือร้องสดวันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าห้ามพลาด
ลิปซิงก็ลิปซิง
งัดมันออกมางัดมันออกมาจากข้างฝา
ตัวแม่เขาไม่แก่หรอก ตัวแม่
อะไร
ไม่ช่วยเลย